งานสุขสันต์วันเกิดจังหวัดนนทบุรีมีโบให้พร้อมผ้าคลุมพร้อมเมนูแบบสุดยอดครับวันนี้สวัสดีครับผมวันนี้มาพบผมเจมส์โต๊ะจีนวิชาชนะโต๊ะจีนมาตรฐานสากลนครปฐมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราเดินทางมาจัดงานนะครับงานสุขสันต์วันเกิดนะครับคุณพ่อดำรงแสงพิสิทธิ์นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับผมเรามาดูการจัดโต๊ะครับนี่เชิญ นี่ครับการจัดโต๊ะของเรานะครับมีโบให้พร้อมนะครับผ้าคลุมพร้อมนะครับผม นี่ อันนี้จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านอาหารบ้างว่ามีอะไรมาครับตามมาเลยมาดูเมนูอาหารวันนี้ นี่ครับ ดูเมนูอาหารวันนี้ครับผม เมนูแบบสุดยอดครับวันนี้ นี่เลยปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนี่ครับนี่ แห่กึ้นนะครับ อันนี้ใช้กุ้งทำล้วนๆเลยนะครับผม อันนี้ซีสีฮ่องกงนะครับผม ไส้ซีสีของเราแน่นๆเอียดๆเลยครับผมใช้วัตถุดิบดีๆทั้งนั้นนะครับอันนี้มีฮ่องกงทรงเครื่องนี่ครับ ไก่ตอนสับนี่เลยนะครับกระเพาะปลายัดไส้นี่หูฉลามน้ำแดงนี่ครับ นี่หูฉลามนี่ครับปูก้อนนี่ ปูของเราเอาไปทำข้างในเลยนะครับรสชาติดีแน่นอนนะครับ เป็ดยัดไส้นะครับน้ำแดงนะครับ นี่หม้อไฟจืด ครับผม แล้วก็มาอย่างสุดท้ายเลยที่ขาดไม่ได้เมนูกลางวันอันนี้เมนูแนะนำเลยครับ ฟุตสลัดเกล็ดหิมะหากใครสนใจแบบนี้นะครับติดต่อสอบถามโทร 098-2615661 Line ID APICHANJAME ที่ไหนจำนวนมากจำนวนน้อยไปให้หมดนะครับผมฝากติดตามผลงานด้วยครับสวัสดีครับ